เออเดี๋ยวเขาจะไปศึกษาแล้วก็ไปลองเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกว่างก็จะให้เขาเฮ็ดให้เนาะเพื่อความปลอดภัยของเฮาเพิ่นว่าจังซี่เนาะนั่นล่ะนี่แหละค่ะเนาะเพราะว่าได้เวลาแล้วก็จะไปไปรับหลานอ้าวขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะจะไม่ให้มีรอบสาม <laughs> มันจะเฮ็ดได้บ่แล้วน้องรุ่นน้องรุ่นสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะน้องสวัสดีค่ะ <laughs> เทื่อก็ต้องรอกันนิดหน่อยเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะต้องเข้าใจกันอ่าข่อยเข้าใจเจ้าเจ้าเข้าใจข่อยบางเทื่อเขาก็ต้องรอไหมคะบ่รู้ว่าเพิ่นว่างตอนใดตอนนี้ภารกิจส่วนตัวไอ้ไอ้งานงานบ้านอย่างซี้เนาะจังซี้นะบ่ได้อยู่กับโทรศัพท์สิเออก็เลยไปก็บ่เป็นหยังเฮาต้องเข้าใจกันจังซี้แหมค่ะก็คือคือเราไว้ก็นั่นล่ะว่าเพื่อว่ามื้อแลงจะได้บ่ต้องยากนำอาหารแล้วแต่มื้อเด้บางมื้อก็เฮ็ดบางมื้อก็บ่เฮ็ด เอ่อกับข้าวกันเถอะแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีดีใจที่เขามาให้เอ่ออ่าให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะมาให้กำลังกำลังใจกันอ่าเฮาอ่าพี่น้องชาว ทั้งๆที่แบบโอ้โหเห็นเต็มๆหลายๆหมายถึงว่า โอ้มีนั่นจังไดเพิ่นก็บ่ผ่านไปไสหมายถึงเนี่ยเนี่ยสังหรือตนเพิ่นอยากเอาไปไล่ล่ะมื้อนี้เวลา ยันยันเลยเวลาจังซี่แหมยันเลยเวลาไปรับหลานก็เลยไปเห็นสิบคอมเมนต์เพิ่นผู้นึงล่ะโอ้ค่ะ <laughs> เอาทานแล้วธุรกิจเธอเป็นยังไงคะธุรกิจเธอ ธุรธุรกิจอ่ะธุรกิจที่แบบว่าไม่เหมือนใครไม่มีใครเราไม่เราเราเราไม่สามารถให้คำตอบได้เพราะว่าเฮายังบ่เจอกับเจ้าของเฮ็ดกับเจ้าของบ่ได้อ่าวางเสียซะหมายถึงวางเสียเนาะก็ก็เรียนรู้ไปฟังไปจังซี่เนาะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยายเถื่อคือกันแล้วก็ก็เลยแบบไปลบท่านแล้วแล้วมื้อเช้าก็ยังมีอีกเมื่อวานยายสังก็บอกไปอีกเรื่องนึงหมายถึงว่าน้องคนเดิมแหละเมื่อวานยายสังก็ว่าบอกแล้วแล้วแล้วก็ เรื่องวันๆคือความสุขของพี่หมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นขอใส่เสียงเพลงจังซี่เองเพิ่นขอใส่เสียงเพลงเองคือเพิ่นรู้อยู่แล้วจังซี่นะแต่ว่าความสุขของพี่ประมาณเนี้ยเออเขาน่ารักมากพี่คนเนี้ยไปเบิ่งเขาไปเบิ่งบ้านผู้อื่นในเวลาเพิ่นไลฟ์สดบ่หรือจังไดมันสิเป็นจังซี่บ่ แล้วตนเพราะว่าก็จะก็ต้องหวังอยู่แล้วมาทุกคนเฮ็ดเฉพาะมันเมินเมินพวกเนี่ยแบบพวกเงินกู้พวกเว็บพนันเอ่อหมายถึงฝากเท่านั้นเท่านี้นี่จังซี่นะละละลายายแล้วก็บอกตุ้นมันไปกระตุ้นสมองไปเรื่อยๆคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จังซี่นะคะเนาะหมายถึงว่าอีกอย่างนึงจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็หมายถึงว่าจิตใจเฮาจะได้แข็งหมายถึงแข็งแรงขึ้นหมายถึงเฮาจะได้ได้สู้บ่ได้หมายถึงว่าจังซี่อยากให้มันออกมาสวยดูเนาะอันนี้เป็นเป็นว่าได้สั่งกินจังซี่เด้นี่แหละค่ะพยายามเนอะพยายามพยายามดูบ่อยๆหน้าบ้านตัวเองหนึ่งอะตัวเอง <laughs> นะคะขอบคุณหลายๆค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันคุณน้องสุนันท์อ๋อน้องสุนันท์พ้นลงไหลแล้วเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะตีความหมายของเฮาเปลี่ยนไปหมายถึงว่า จากเฮาหวังดีจังซี่คนอาจจะไปไปตีความหมายเฮาเพี้ยนไปเองสินะหมายถึงถัดตะบอกตัวต่อตัวโอ้โหแบบเลี่ยงมาเป็นตับเลยพวกธุรกิจสีเทาน่ะนั่นล่ะคือแบบโอ้ยสิเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ก็เลยว่าตัดสินใจเออเออมาเว้าเรื่องนี้อีกซะว่าซั่นนะหมายถึงว่าผู้เขาเจ้า เฮาเลือกแล้วแม่นบ่ทุกคนเนี่ยบรรลุนิติภาวะเฮาเฒ่าทุกคนแล้วว่าเสีย เฮาฮู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นระดับนี้ระดับนี้เฮาก็ยังฝืนกันไปเพราะฉะนั้นอยากไปคอมเมนต์ให้หมายถึงอยากไปกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ให้เจ้าของเจ้าของช่องเจ้าของเฟซนั่นน่ะบัดนี้มันมันติดตรงเขาเจ้ามันมีธุรกิจสีเทามาแท็กมามันอยู่หน้าเฟซก็ได้อ่ะก็เลยก็เลยแบบซ้ำเป็นอยู่ อยู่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 ตัวคนเดียวหมายถึงว่าเขาพ่อเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีผู้ใดมีเวลาให้ยายสั่งก็เลยแบบพอธุรกิจสีเทาเพิ่นเฮาล่ะตุมุติมิเป็นหมู่กันแม่นค่ะเป็นตุมุตุไปจังซี่ก็คือเราน่ารักไงเราตุมุติมิเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดกฎเพิ่นเอ่อจะไปแท็กอันโน่นนี่นั่นบ่ใส่เสียงเพลงของยายก็บ่มีเสียงเพลงอยู่แล้วตามที่น้องเบิ่งนะของยายก็ยายก็บ่บ่มีเสียงเพลงยายก็รักษาได้ดีอยู่นั่งละไปค่ะเนี่ยกินข้าวเที่ยงกันละไปเนาะกินเว้าแล้วเนาะอ่าความทุ่มเทของเฮานี่ถึงบอกว่าให้ทุกคนจงภูมิใจในตัวเองที่มาอยู่จุดนี้อยากจะหลังบ้านไปเหลือเกินแต่ว่า กะกะมีบ้างบางคนที่แบบเฮาเคยเคยคุยกันหลังบ้านแล้วสวัสดีค่ะน้องน้องน้องตายสวัสดีนะกินกันอยู่แล้วหมายถึงวันนี้ไม่เห็นกันทั้งวันวันพรุ่งนี้ก็คืนมา หากันอยู่คือเก่าเนี่ยมันเป็นเป็น มันมันเป็นคือมันคือเป็นเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องยอมรับหมายถึงว่าเวลานอนเราหายไป <laughs> เวลาสนุกเราหายไป <laughs> หมายถึงว่าไปเพิ่มด้วยการแบบเราเสริมพวกคือเข้าไปเอาอาหารไหมคะอาหารการกินอ่ามามามาซอยได้ช่วยช่วยได้หมายถึงกินอาหารที่มีคุณภาพมีครบห้าหมู่เนี่ยอยากอยากเอ่ยซื้อแต่ว่าก็อย่างที่ว่าพอจะไปคอมเมนต์ไปถ้าถ้าถ้าส่วนหลายย่ายย่ายเนี่ยจะจะบ่ล่อให้มันเด้งนะส่วนมากนะคะบอกเบื้องบนเขาก็ดูเราอยู่หมายถึงว่าณงาน พอไงมากไปอย่างสินะเขาก็ดูเราอยู่ว่า ระบบของเราอ่ะระบบกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนเนี่ยเอาเข้าหูเลยเนี่ยเอาแต่ละคน เฮ็ดอีหยังเอาอันดับแรกนะจังจังย้ายสั่งเนี่ยอันดับแรกตื่นขึ้นมาเนี่ยเอาไปละไปเหมือนน่ะน้อยนักนะคะให้ปังๆเด้อธุรกิจเผาถ่านอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเลยเป็นแบบเขาเอิ้นว่าอย่างว่าเยี่ยมเป็นคน เขาเอิ้นว่าเป็นภูมิปัญญาของของของไทยเนาะเพราะฉะนั้นเขาต้องแข็งกว่าเขา <laughs> แต่พวกนั้นมันยังมึนขนาดมันเฮ็ดในทางที่บ่ถูกต้องมันยังดื้อนังด้านมากเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดื้อด้านไป เตือนเจ้าของเด้อพี่น้องผู้อื่นอาจจะว่าเป็นคือยายสังกับว่าจักละเวลาเฮ็ดแล้วมันก็หลงลง <laughs> บ่อยากให้ผู้ใดพ้อเพราะว่าแต่ละคนจังซี่เนาะค่ะแล้วแต่จังหวะของคนคันผ่านมาพ้อกันก็เออแล้วไปกันบ่บ่พักบ่พ้อก็บ่เป็นหยังแต่ว่าที่แน่ๆเฮาบ่ทิ้งกันอยู่แล้วหมายถึงวันนี้ไม่เห็นกันทั้งวันวันพรุ่งนี้ก็คืนมา หากันอยู่คือเก่าเนี่ยมันเป็นเป็น มันมันเป็นคือมันคือเป็นไปนั่งแบบ ของเอาไปไปนั่งนั่งนอนนอนหนุนอยู่บ้านเฮาเฮาบ่ได้คือเฮามันใส่สมองอ่ะเพื่อบริหารสมองเฮาได้ซ้ำนี่เฮาดีแล้วแต่เฮาเฮาได้หมายถึงเฮาทุ่มเทคือ อ่าเวลา ความเป็นส่วนตัวเฮาจะลดหน่อยลงเลยซึ่งเราก็ยอมรับมันเพราะว่าเราไล่ไม้กำลังใจเพิ่มอ่า แล้วก็ให้ความรู้พร้อมพี่ยาพี่ยาสวัสดีนะคะขอบคุณมากมายค่ะพี่ที่ที่มาให้กำลังใจค่ะ <laughs> นะคะขอบคุณหลายๆค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันคุณน้องสุนันท์อ๋อน้องสุนันท์พลลงไหลแล้วเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะแล้วยังมาเบิ่งคลิปมูอยู่สิห้าทุ่มแล้วบัดนี้เบิ่งคลิปมูบัดนี้สิไปนอนนอนบ่หลับเพราะว่ามันดึกแล้วมันเลยเวลาแล้วเลยเวลาแล้วเราปัตตานีไป <laughs> เฮาเฮาสู่ไปกับอันเนี่ยล่ะกับบริษัทเฮาเนี่ยล่ะเฮาพยายามแบบว่าเฮ็ดให้เพิ่นเห็นในในความตั้งใจของเฮาให้ได้อ่านะคะเอามันบอกว่า เจอบ่อยก็ไม่ดีนะคะมันจะประมาณนะเจสันหมดอายุมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ว่าถ้าเจอบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะนะแต่ทางที่ดีเนี่ยคือเฮามาบอกองค์รวมจังซี่เออหมายถึงว่าไม่ได้เจาะจงใครจังซี่นะการการการโอกาสที่มันสิ สิกระทบกระทั่งกันยังนะคือไม่เกี่ยวไม่ผิดกฎเรียวไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับกฎเรียวไม่ไม่ผิดกติกาไม่ผิดกฎเพราะว่าเซซันเนี่ยนะคะมันจะบ่เกี่ยวกับกับเขาบอกกินขี้เหล็กแล้วจะทำให้ช่วยช่วยในการนอนหลับนะคะในในละบ้านเฮากันก็คือขันมันก็คือหาผักขี้เหล็กมาแกงนะคะมาแกงกินนะคือช่วยในการย่าสังเหมือนเสากับเขาไปหนาเฟซผู้นี้ล่ะก็คือเพื่อจะไปเบิ่งคลิปเล่า ไปไล่ลงมา ไปเห็นธุรกิจสีเทาของเล่าหลายในช่องของเล่าก็เลยประกาศคอมเมนต์ประกาศไล่ล่ะมื้อนี้เวลา ยันยันเลยเวลาจังซี่ไหมยันเลยเวลาไปรับหลานก็เลยไปเห็นสิบคอมเมนต์เพิ่นผู้นึงล่ะความปลอดภัยของเราไประดับไหนเขาเจ้าถึงจะไว้ใจเฮาพะนะเขาเจ้าว่าอันนี้เนาะยายเฮาก็ฟังไว้เนาะค่ะเนาะเฮาฟังหูไว้หูแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ตำเอามาตำกินมันกรอบใช่ไหมพี่เขาบอกแขกดำอ่ะแล้วกินกินสุกก็หวาน แขกดำจะเป็นอย่างนั้นเห็นเขาว่ากันนะ ไป <laughs> เฮาเฮาสู่ไปกับอันเนี่ยล่ะกับบริษัทเฮาเนี่ยล่ะเฮาพยายามแบบว่าเฮ็ดให้เพิ่นเห็นในในความตั้งใจของเฮาให้ได้อ่านะคะเอาทิ้งกันแต่หมายถึงบางเทื่อเฮาอาจจะเสีย หลักอยู่หมายถึงว่าคือจะสั่งเมื่อเช้าเซซั่นหมดอายุก็ ก็หยุดไปนั่นค่ะกันนั่นแหละคือเออเบิ่งแง่งเอากันหมายถึงว่าก็เข้าใจว่าแต่ละเวแต่ละจังหวะของคนมันบ่คือกันหมายถึงมันจะไม่จังหวะมันไม่ตรงกันเออเอาตรงตรงใส่คำหางสิเนาะค่ะบางเจ้าบอกคอยพากันเตือนบางคนแบบบ่รู้กับบ่รู้อีหลีนะมันหลงเหลือเข้ามาอยู่พวกธุรกิจไอ้สีเทานี่มันมึนค่ะ โอ้ยยอมเท่าน่ะ ธุรกิจสีเทาของเขาเจ้ายังเลี่ยงลงมาหลายอยู่โอ้ยอยากเสียจังไดเนาะแล้วก็พ่อหลายๆคนเลยค่ะ ที่จริงล่ะเฮาเลยเป็นอย่างนั้นพี่ยายังอยู่ไหม อยู่ไหมคะฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลก็เลยมาเวลาเจ้าของมันมีหน่อยมันบังเอิญเขาไปตอบคอมเมนต์ คอมคอมเมนต์หมู่พี่น้องเฮาเหรอไปเห็นอีกช่องนึงแบบ เว็บไอ้ธุรกิจสีที่เฮาเฮ็ดอยู่เพียงมันเป็นเป็นเพียงระบบใน Facebook เพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะนั่นล่ะมันก็เลยเป็นเอ่อก็ก็ให้พึ่งพึ่ง ขึ้นมาให้ให้ให้เฉพาะมันมื่นมื่นพวกเนี่ยแบบพวกเงินกู้พวกเว็บพนันเอ่อหมายถึงฝากเท่านั้นเท่านี้นี่นั่นสินะละละลายายแล้วก็บอกหมายถึงว่าเฮาอยู่นำกันทุกมื้อเนี่ยคือจังเฮาอยู่ในคนในครอบครัวเนาะ เช้าตื่นมาผู้นี้เฮ็ดอีหยังก่อนนี่รู้กันเลยเนี่ยอ้าวไล่ล่ะมื้อนี้เวลา ยันยันเลยเวลาจังซี่แหมยันเลยเวลาไปรับหลานก็เลยไปเห็นสิบคอมเมนต์เพิ่นผู้นึงล่ะโอ้ยหลายคนล่ะตามนั้นมันย้อนกลับมาเรื่องเก่า ธุรกิจสีเทาเข้าไปเนี่ยเขาสิไปคอมเมนต์เพิ่นเห็นไหมเขาสิไปซ่องเพิ่นสิไปเบิ่งไปให้กำลังใจกันโอ้ยเห็นว่าพืชพระเจ้าก็จะว่าย้ายสังผักบะแดด <laughs> ขออนุญาต นี่ล่ะอันพระเจ้ามันเพิ่นบ่เข้าใจดอกที่แล้วก็ค่ะค่ะเดี๋ยวย้ายกันลงแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ก็บ่รู้เรื่องบ่เข้าใจคือเฮ็ดเองบ่ได้จังซี่นะมันเป็นจังซี่นี่หลายๆคนน่ะส่วนมากเขาเจ้าจะเฮ็ดได้เนี่ยมีครูเอ่อครูผู้นึงเพิ่นบอกว่าให้ตั้งค่าระบบ <laughs> งมเดียวบัดนี้บัดนี้ไอ้แว่นตามื้อเช้าไอ้แว่นอีกตัวนึงเป็นแว่น